เออเจ้าชื่อนะครับวันนี้จะพามาดูวิถีชีวิตการออกล่าวัตถุดิบสดๆเป็นๆมาทำเป็นเมนูอร่อยนะครับคุณดูฮุบ โฮ ฮุบโฮคุณดูดิเขาพุบโผล่ขึ้นมาคุณเชฟอาร์มครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับคุณเชฟอาร์มเดินมานี่หน่อยคุณออกมาล่าอะไรครับ
ผมมาล่าหอยครับ
ล่าหอยวันนี้ได้ยังอุ้ยหอยไหลนะ
ครับผม ครับเนี่ยผมได้หอยหอยแครงอะ
อุ้ยในคลองนี่มีหอยแครงด้วยเหรอ
ว้าวผมเอาลงมาล้าง <laughs> ผมเอาลงมาล้างนะ
ตอนนี้เราจะไปที่ไหนต่อครับ
สวนมะม่วงเบาครับไปไป
ถึงแล้วครับสวน มะม่วงเบานะครับโอ้โห้
เบา โอ ยซอยมะม่วงเลยครับโอ้โห
โอ้สอยเลยครับ
เสือหล่นนี่ขอยืมไม้ก่อนนะ
นี่ เอาไม้ไปนะครับ
เออยืมไม้สอยมะม่วงก่อนนะโอ้ได้มะม่วงนี่นี่โอ้โหม่วงเบาเลยนะ
นี่ มะม่วงใช้ทั้งหมด
สักสี่พวงนะ
มะม่วงสี่พวงแต่ผมจะควงคุณคนเดียวฮ่าแน่ไปครับ
อ่า ฮ่าแน่โอ้โหลวกเสร็จแล้วเอาลงมาน็อกน้ำเย็นครับ นี่น็อกน้ำเย็นเลย น็อกน้ำเย็นนะครับนี่ หอยนี่
ขั้นตอนต่อไปคือการแกะหอย
แกะหอย
โอ
นี่โอ้โหเป็นไง
้ย
เนี่ยลวกกำลังได้ที่แบบนี้เลยนะ
กาลังดีกาลังดีเริ่มเลยครับ
นี่ มาครับเรามาทำยำหอยแครงตาแดงมะม่วงเบากันครับ
โอ้ยคุณมาดูนี้สิ
นี่ครับโอ้โห
โอ้ยคุณดูนะ
นี่ โอ้โห้
โอ ยมะหะกำหอยเห็นแล้วน้ำลายฉีด
อะไรนะ
หอยแครง
แกะมาแบบเบอร์เรียบเพียบเลย
เอาเลยครับเริ่ม
ออกมาพระเอกของเราครับวันนี้น้ำพริกตาแดงร้อยอีลีนะ
รอยอีลี่นะ
นี่เราเริ่ม
ซื้อได้ที่ไหน
ซื้อได้ที่เพจรอยอีลีนะเราเริ่มจากการเพจรอยอีลีนะนี่เราแกะแบบนี้เลยนะ
นี่ ไปอุดหนุนกันได้เลยนะครับที่เพจรอยอีหลีนะครับน้ำพริกของคุณอาม
นี่โอ้โห นี่ ขั้นตอนแรกนี่เราตักน้ำพริกตาแดงเลยนี่อย่างนี้เลย
นี่โอ้โห
เพราะวันนี้เราใช้หอยสี่กิโลนะเราจัดเต็ม
เราใช้กี่ปุก
นี่กับนึ่งกระปุกไปเลย
นี
นี่น้ำยำของเรานะใส่ไปเลยเนี่ย
่ ฟึม ปุกเท่าไหร่ครับ
กระปุกละห้าสิบห้าบาทเราใช้หมดกระปุกไปเลยนะวันนี้เพราะว่า
โอ้โห หมดกระปุก
หมดกระปุกไปเลยนี่
โอ้โหหมดกระปุกหมดกระปุกกระปุกกระปุก
น้ำยำของเรานี่
โอ้น่ากินนะเรียนเชิญไปอุดหนุนได้ที่เพจรอยอีหลีเลย
โอ้โห น้ำปลาเนี่ยครับนี่น้ำป่ลาน้ำปลาใส่ไปเลยนะนะ
นี โอ้โห ไปครับนี่
นี่ สามพีไปเลยครับ
สามทัพพี
แถมให้ครับ
นี
อื่
สามทัพพี
ม พุ่มไปนะโอ้โหนี่ต่อไปน้ำตาลทรายครับนี่หนึ่งช้อนโต๊ะใส่ไปเลยนี่หอมแดงนะครับนี่หอมแดง้
ลงไป ช้อน โอ
นี่ใส่หอมแดงลงไปเลยได้มีแรงหอมเธอ
ย ฮันแน่
แน่ พริกซอยนะนี่
โอ้นี่
ปนกันไปเลยอย่างนี้เลย
ซอยไหนซอยไหน
ซอยไหนครับ
ซอยไหนก็หลงเขามาเฮ้อผมรอคุณนานแล้วฮันแน่โอ้โหมาต่อ
ฮ่าแน่โอ้โห ตะไคร้ซอยครับ
นี่ตะไคร้ซอยลงไปเลยฟึ
นี่ ใส่ลงไปเลยโอ้โหนี่เลยนี่
ม อ่า
อ่า
ตะไคร้เอาไปซอยแต่ตะเองมารักเขาหรือยังฮันแน่
ฮ่าแน่ต่อไปครับนี่บีบมะนาวลงไปเลยนี่
โอ้ย
บีบมะนาวลงไปเลยนะบีบลงไปสดๆอย่างนี้เลย
นี่เปรี้ยวกลิ่นมะนาวนะครับถ้าไม่อยากปวดร้าวให้มาคบกับผมฮันแน่โอ้โห
นี่ ฮ่าแน่โอ้โห อื
โอ้
ม
ย
ใส่ไปเลย
มะนาวเปรี้ยวนะครับแต่ถ้าผมรักเดียวใจเดียวครับฮ่านะ
ฮ่าเนี่ยโอ้โห มะนาวเปรี้ยวนะครับ
เออสามมุกติด
นึกไม่ออกคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนี่เนี่ยน้ำพริกตาแดงเราเนี่ยมันจะได้ที่เลยนะ
เหมือนอะไร โอ้โหนี่ โอ้ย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 โอ้
เนี่ย หืม หืมหืม หืมโอ้โห
ยโอ้โห
คลุกเคล้าแล้วได้แบบนี้สีสวยแบบนี้เลยนะสวยสวยสวยเลยสวยมาก
นี่ สวยเนาะ น่ากินมากอ่ะ
เนี่ยคุณดูนี่ เนี่ย
เท
เทห้อย้นะเทลงนี้เลยนะคุณดูนี่
ให ลงโอ้โห
โอ้ยลงไปเลยเนี่ย
หอยลงไปในยำนะครับโอ้โห
หอยลงไปยำนี่ พายลงไปเลยเนี่ยเนี่ยโอ้โห
หอยลงไปในยำคำสามคำคือหิ้วนะครับ
นี่ หิ้วนะเนี่ยคุณดูไส้หอยไปอย่างนี้เลยแบบจัดเต็มจัดเต็มเลยนะนี่นี่มะม่วงนะ
โอ้ย มะม่วงลุมะม่วงมะม่วงตกอ่ะมะม่วงตก
มะม่วงเบานะ โอ้โหมะม่วงนะ
มะม่วงเบานะครับ
นี่ใส่ลงไปเลยนี่
นี่แต่เราใส่กันแบบหนักๆไปเลย
เออใส่หนักๆจัดหนักจัดเต็ม
โอ้โห
นี่ใส่ไปเลยนะโอ้โห
นี่ นี่ คุกตัวเองคุกตัวเองคุกตัวเอง
ดูเขา คลุกตัวเองหน่อยนะ
เออ
เนี่ยคุณดูดิเนี่ย เนี่ยโอ้โห
โอ้ย
หืม
วิ่งเก่งแก๊บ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 น้ำลายจะไหลอ่ะอาม
หืม น่าจะไล่นะ
พุ่งแล้วครับ
โอ้โหพุ่งเลย
น้ำลายพุ่งแล้วครับ
นี่
โอ
นี่
้ยจับ
คุณดูนี่เนี่ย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 
โอ้
โอ้
ยคุณอาม
ยนี่คุณดูนี่นี่นี่เนี่ยเนี่ย โอ้เป็นไงนะ
โอ้
หอยโอ้ดูดิ
ยหอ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 ยโอ้
หอยหอยหอยนะ
ย
โอ้โหสะระแหน่ได้ยังครับ
เอามาแล้วครับ
โอ้โหขอใบสะระแหน่ให้ผมหน่อยนะ
โอ้มาแล้ว
ใส่ให้ผมเลยนะโรยลงไปเลยนะ
นี่
นี่โรยลงไปเลยนะโรยลงไปเลยนะโรยลงไปอย่างนี้เลยนะนี่โรยไปอย่างนี้เลย
นี่ โอ้
เข้าให้เข้ากันเลยนะนี่ใส่ใบสะระแหน่ลงไปเป็นอันเสร็จพิธีนะ
โอ้โห ใบสะระแหน่บอกเลยว่าอร่อยซะแน่ๆฮ่าแน่โอ้
นี่ โอ้ อันแน่อร่อยสะระแหน่เพราะว่าเรามี
เราใช้
ร่อยอีลี่นะ
ถ้าอยากอุดหนุนคุณอาร์มไปอุดหนุนได้ที่
เพจร่อยอีลี่เลยครับ
เพจรอยอีหลีมีอะไรขายบ้างบอกก่อน
อ่ะ มีนี่เลยน้ำพริกเยอะแยะมากมายน้ำพริกตาแดงน้ำพริกตาแดงแมงดาน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกนรกน้ำพริกมันกุ้งน้ำพริกมันปูนา
สุดยอดน้ำพริกมันปูนาอร่อยมาก
นี่ น้ำพริกมันปูนานะแล้วก็มีนี่หมูสวรรค์เราก็มีนะหมูสวรรค์นะถุงใหญ่ถุงเล็กเราก็มีนี่
เออ
นี่เราก็มีนี่ด้วยนะน้ำพริกกากหมูนะแล้วก็มีน้ำพริกไก่กระจกตอนนี้ขายดีโอ้โห
แล้วก็มีน้ำพริก สุด ยอด ถ้าจะซื้อไปซื้อได้ที่ไหน
เพจร้อยอีหลี่เลยครับผมนี่
รอยอีลี่นะครับเข้าไปเลยซื้ออุดหนุนน้องอาร์มกันหน่อยเอาไปอุดหนุนกันหน่อยแต่ตอนนี้เราจะไป
อ่า อ่า ชิมโอ้โหู
ชิมห ย
นี่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจานใส่จานหน่อย